ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมตู้แช่นะครับมินิมาร์ท มีปัญหาอาการเย็นน้อยนะครับของไอ้ SANDEN นะครับมีปัญหาเย็นน้อย แล้วก็ เดี๋ยวมาตรวจเช็คดูอาการดูก่อนนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดูกัน โอเค ปัญหาประมาณนี้นะฮะดูกันความเย็น ได้แค่24 องศานะครับ ตัวนี้ ดูที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ โชว์พัดลมทำงานคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เป็น SANDEN นะ โอ้นะครับ รุ่นค่อยไปดูแล้วกัน นี่ก็ยกฝาได้ยืนบนบันไดยกฝาขึ้น คอมเพรสเซอร์เบอร์นี้นะฮะ เป็นคุณทร AE 4440Y นะครับ สารทำความเย็นก็ R13CA นะครับ กระแสแอมป์อยู่ที่ 1.11917 นะครับแอมป์นะครับ ก็เดี๋ยว ลองดู ก็คือเย็นน้อยนะครับเย็นน้อย ตัวนี้ก็กดล็อกนะครับล็อกกัน โอเค รุ่นก็รุ่นนี้นะครับ มีวงจรอย่างนี้นะฮะ โมเดล MPM 0753D111A นะครับ พอมาตรงนี้จะมีกลิ่น เหมือนน้ำยานะกลิ่นน้ำยา ที่มีคราบตรงนี้นะให้เราดู อันนี้เป็นน้ำแข็งนะเป็นน้ำแข็งหน่อยเดียว นะครับ ดูแล้วนะครับน่าจะมีปัญหา cap tube นะครับเนี่ย ตรงนี้สายเขียวๆนี่นะ มีกลิ่นแอมโมเนียนะกลิ่นน้ำยา เซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่นี้นะฮะ เทอร์มิเตอร์อย่างนี้ เป็นน้ำแข็งตรงนี้ ดูแล้วน่าจะรั่วนะครับ ยังไงต้องตรวจเช็คต้อง เปลี่ยนตรงนี้ดู cap tube นะฮะ มีกลิ่น น้ำยาในตู้ช่องฟิตนะครับ น่าจะรั่วในด้านในนี่แหละ พี่แมวคิดว่าน่าจะเป็นตัว cap tube นี่นะเนี่ย มีเยิ้มเขียวต่างก็ตัดท่อแล้วก็เลื่อนไป แล้วก็ทำระบบน้ำยาใหม่ก็น่าจะโอเคนะครับ โอเค พัดลมก็หมุน โอเคยังไงก็เดี๋ยวเสนอราคาลูกค้าดูก่อนนะครับว่าเอายังไง ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ ลองเสนอราคาดูก่อนถ้าผ่านก็ดูคลิปกันต่อนะครับ